เอาเสร็จเรียบร้อยครับเอียงก็ <laughs> นี่ละโยง แกงเผ็ดไก่นี่ครับคำแรกนะโยง
ครับ
คำที่พลโยงอยาก
อืม
อืมอุ้ย
อุ้ย
เอาละ แน่ใครซับวะนี่
มา กิน
อะไรเนี่ยถามมาช้อน
ใครให้ใคร ข้าว
ยังกินแล้วยังกินแล้ว
เอาไม่กินอ่ะ นี่ไง
เดี๋ยวไปเอาช้อน
อ๋อช้อนไม่พอเอาช้อนมา นี่ครับ มื้อนี้ก็ รับหน้าที่หั่นโดยใครนะ พลโย่งพลบักษา
ครับ
แล้วก็ให้น้องใหม่ใครวะ ชื่ออะไรนะพลอะไรนะ
อรรถพลครับ
ไอ้พล ชื่อเล่น
ฮัทครับ
ฮะ
ฮัท
ครับ
ฮัตชิวครับ
เป็นคนล้างไก่ครับผม มือกล้องก็ ใช้คนไม่กินไก่ครับอิวสลิกกินนี่บ่
กินครับ
เอา มามากินมา
เอาพัสดุจาก
ถอดหมวก ถอดหมวกไว้ก่อน ข้าวมีไหม หืม
อืมครับ
ข้าวอยู่ไหน เออไปเอาข้าวมา อืม นี่ จาน
มีจาน
นี่ครับอยู่กันแบบง่ายๆครับ บางคนก็ว่า
ไม่เราก็จะเบิด
กินข้าวได้อะไรบ้างมันก็ได้บางคนก็ สอนให้น้องได้รู้หน้าที่ครับแบ่งกันทำแบ่งงานกันทำกินเสร็จก็ชุดหนึ่งล้าง บางคนก็ว่าเป็นอย่างอาวุโสไม่ทำใช่ไหม โสก็ต้องถึงเวลาพักผ่อนครับเข้าถ้ำก่อนแล้วค่อยมากินใช่ไหมดิว ดิวไปไหนวะ
ผมโสก็ทำมาก่อนครับ
อืมทำมาก่อนครับ บางครั้งก็สอนกันไปครับบางครั้ง ทุกคนอาจจะคิดว่ายังก็ ไปเจอคอมเมนต์อะไรนะเมื่อกี้ กินอย่างเดียวเขารูปกัน โอ้ ผมเป็นคนโลกไม่สวยครับ บล็อกทิ้งเลย
ไม่ปวดหัว
อืมไม่ปวดหัวไม่ต้องมาอธิบาย
เราเพราะอธิบายไป หลายรอบแล้วครับ
ใช่ไหมเออมันถูกใจทุกคนไม่ได้นะครับบางคนแบบเราไม่ได้ทำอวดใครครับเราทำกินกันเองกับอยู่กันแบบบ้านๆงบประมาณตัวเอง จะเจอในต่อต่อจากบล็อก ไม่คือก็บล็อก ถ้ามีคนมากดปะร้อยไลค์พันคนนี่มาคอมเมนต์แบบนี้พันคน อธิบายพันคนตายพอดี
ใช่ครับ
อืม อร่อยกันไหม ไม่อ้วนเจษฎา
อร่อยครับจ่า
แซ่บครับ
ได้ใช่ไหม
ครับครับ
ยาม
ครับ
เข้าไหน
เอานี้ครับ
เออตักเอาเลยตักราดเลย นะครับ
ไหนว่า
ก็
มันคือแกง แกงเหลียง แกงมะเขือ
เป็นเมนูที่เด็กๆชอบครับเอ่อแกงเผ็ดเนี่ย อันไหนที่มีน้ำกะทิเนี่ยคนดิวชอบใช่ไหมดิว
ครับ
อืมไปเติมน้ำปลาน้ำปลามาใช่ไหมเนี่ย <laughs> ว่าแล้ว
เค็มไม่พอพริกเค็ม
ไงโย่ง
อร่อย
ผมว่าที่ทำยากไหม
ครับ
ปรึกษาไม่พูดเลยอ่ะ
อร่อยครับ
เฮ้ยไปไหนมาเนี่ยอ๋ออืมนั่งอยู่ใกล้กันนี่หาไม่เจอคนต้าแซ่บบ่
เต็มปากเลย
แบบครับ
แซ่บครับอืมผ่านไหมเมนูเนี้ย
ครับ
เหลือเหลือเมียงปลาอันนี้ชื่ออะไรนะคนอะไรนะชื่อเล่นชื่ออะไร
เม่นครับ
เม่นเมียงเมียงอะไรนะไม่ใช่เมี่ยงปลาเมี่ยงหมู
กุ้งครับ
เมี่ยงกุ้งเมี่ยงหมู
หมู
แล้วก็ข้าวคลุกกะปิพลโย่ง
ครับ
แล้วก็อะไรนะกะเพราเนื้อ
ผมนี่ครับ
กะเพราเนื้อที่ยังไม่ได้ทำปักษาบอกว่าถ้าทำกะเพราต้องทำกะเพราหมูด้วย
ครับ
จะกินเนื้อไก่ไม่ได้กินได้เฉพาะตับไก่ไปนี่ครับวันนี้ก็เลือกวัตถุดิบที่เป็นอ่าสะโพกไก่เลือดไก่เครื่องในไก่นี่ครับอยู่กันกับไส้นี่ยอดมะพร้าวอ่อนครับอืมไปกินข้าวกันครับกดไลค์หน่อย